ข้าได้เข้าไปถึงที่โกละโกทา โดยได้แบกเอาความผิดบาปของข้า ที่นั้นข้าสำนึกว่าโลกนี้หมดหวัง จนได้พบทางแห่งโกละโกทา ที่โกละโกทาข้ายินเสียงอ้อนวอน ได้เห็นพระหัตถ์เต็มด้วยความเมตตา ที่นั้นเป็นที่พ้นภัยให้แก่คนบาป ข้ากล้าเข้าไปด้วยน้ำตานองหน้า ที่นั่นข้าได้พบความรักของพระองค์ รักทุกข์ทรมานเต็มด้วยบาดแผล ลำธารแห่งความกรุณาชำระ
ทีมนมัสด้วยนะครับที่อยู่ข้างล่างนะครับให้ทางขนมปัง
ข้า ภาระหนัก
ทีมมีเดียด้วยนะครับ
บาปผิดได้หลุดสิ้นไป
มิมด้วยนะมิมจูนตูนทั้งหมดเลยนะ จูนด้วยนะ
แน่นอนพระองค์รับความเจ็บปวดแทนข้า
Come Jesus.
เจ้างูร้าย
Come Jesus.
ก็หมดอำนาจของมัน
Come Jesus.
ความสันติสุขหลั่งเข้ามาในใจข้า
ให้เราจดจ่อที่พระเยซู ให้เราเริ่มจดจ่อที่พระเยซูนะ
ข้าจึงสรรเสริญพระองค์เป็นนิจ
มีคนถามผมว่า เราสามารถเข้าไปแตะการทรงสถิตได้ยังไง ง่ายมากครับ ทำสองอย่างหนึ่ง คิดถึงความยอดเยี่ยมของพระเยซู ให้เราเริ่มเข้าไปหาพระองค์ผ่านทางความคิดคิดถึง พระองค์เป็นอย่างไรพระองค์ถ้าเราเจอพระองค์ตัวจริงๆพระองค์จะพูดอย่างไรพระองค์จะมีพระลักษณะอย่างไร พระองค์จะบอกกับเราว่าอะไร ให้เราหลับตาแล้วคิดถึงพระองค์หลังจากนั้นง่ายมากครับสิ่งที่สองคืออะไรครับให้เอาปากเริ่มพูดกับพระองค์ ช่วงเวลานี้ท่านหลับตานะครับ และท่านเริ่มใช้ความคิดของท่าน คิดถึงพระเยซูคริสต์ คุณรู้ไหมว่าพระองค์ล่วงรู้ความคิดของท่าน มีพระคัมภีร์ตอนหนึ่งฟาริสีคิดในใจว่าทำไมพระเยซูถึงพูดหมิ่นประมาทพระเจ้าโดยการบอกว่าบาปของคนง่อยได้รับการยกโทษ พระเยซูถูกจารึกในพระคัมภีร์ว่าพระเยซูล่วงรู้ความคิดในใจของเขา พระเยซูรู้ความคิดของท่านตอนนี้ แล้วพระเยซูรักและชอบทุกครั้งที่ท่านคิดถึงพระองค์ในแต่ละวัน และพระองค์หึงหวงความคิดของท่านด้วย พระองค์หึงหวงความคิดของท่านด้วย ให้เราเข้าไปคิดถึงพระองค์และเริ่มใช้ปากพูดกับพระองค์
ข้าได้เข้าไปถึงที่โกละโกทา โดยได้แบกเอาความผิดบาปของข้า ที่นั้นข้าสำนึกว่าโลกนี้หมดหวัง จนได้พบทางแห่งโกละโกทา ที่โกละโกทาข้ายินเสียงอ้อนวอน ได้เห็นพระพักตร์เต็มด้วยความเมตตา ที่นั้นเป็นที่พ้นภัยให้แก่คนบาป ข้าเข้าไปด้วยน้ำตานองนา ที่นั่นข้าได้พบความรักของพระองค์ รับทุกข์ทรมานเต็มด้วยบาดแผล
จดจ่อที่พระเยซู จดจ่อที่พระเยซู
ลำธารแห่งความก
คิดถึงพระเยซู
รุณาชำระข้า
ใช้ความคิดของท่านคิดถึงพระเยซู
ภาระหนักบาปผิดได้หลุดสิ้นไป แน่นอนพระองค์รับความเจ็บปวดแทนข้า เจ้างูร้ายก็หมดอำนาจของมัน ความสันติสุขหลั่งไหลเข้ามาในใจข้า ข้าจึงสรรเสริญพระองค์เป็นนิจ ข้าได้เข้าไปถึงที่โกลาโกธา
หลับตาแล้วขึ้นไปบนภูเขานั้น
โดยได้แบก
ภูเขาที่พระเยซูถูกตรึง
เอาความผิดบาปของข้า
ตามเข้าไปดูว่าพระเยซูทำอะไรเพื่อท่าน
ที่นั้นข้า
หลับตาแล้วเข้าไปดูเลยครับ
สำนึกว่าโลกนั้นหมดหวัง
พระเยซูทำอะไร พระเยซูแบกกางเขน
จนได้พบ
ขึ้นไปที่ภูเขาโกลาโกทา
ทางแห่งโกลโกธา
เราขึ้นไปที่โกลาโกทา
ที่โกล
ขึ้นไปเลย
โกธาข้ายินเสียงอ่อนวอน
หลับตาแล้วขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย
ได้เห็นพระ
เข้าไปหาพระเยซู
หัตถ์เต็มด้วยความเมตตา
ในความคิดของท่าน
พระนั้นเป็น ที่พ้นภัยให้แก่คนบาป ข้าก้าวเข้าไป ด้วยน้ำตานองหน้า ที่นั้นข้าได้พบความรักของพระองค์ รับทุกข์ทรมานเต็มด้วยบาดแผล ลำธารแห่งความกรุณาชำระกา ภาระนา บาปผิดได้หลุดสิ้นไป แน่นอนพระองค์รับความเจ็บปวดแทนกา เจ้างูร้ายก็หมดอำนาจของมัน ความสันติสุขหลั่งไหลเข้ามาในใจข้า ข้าจึงสรรเสริญพระองค์เป็นนิจ ข้าได้เข้าไปถึงที่โกลาโกธา
ขึ้นไปที่โกลโกธา
โดยได้แบก
ขึ้นไปดู
เอาความผิดบาปของข้า
ขึ้นไปดู พระเจ้าลงมาตายเพื่อมนุษย์
ที่นั้นข้า
พระเจ้า
สำนึกว่าโลกนี้หมดหวัง
ที่สร้างมนุษย์ ลงมาโดนมนุษย์ที่เขาสร้างทำร้าย
จนได้พ
เพื่อท่าน
บ ทางแห่งโกล
เพื่อท่าน ไป
โกธา
ไป ไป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 เข้าไป
ที่โกลา
เข้าไป เข้าไปที่โกลโกธาของพระเจ้า
โก ธาข้ายินเสียงอ่อนวอน
ที่ที่พระเยซูถูกตรึงอยู่บนภูเขานั้น
ได้เห็นพระ
เวรกรรมของท่าน
หัตถ์เต็มด้วยความเม
คำแช่งสาปของท่าน
ตตา
หมดอำนาจตลอดกาล
ที่นั เป็น
เพราะสิ่งที่พระองค์ทำ
ที่พ้นภัย
บนไม้กางเขน
คนบาป
ไม่มีอำนาจวิญญาณใดๆมีอำนาจเหนือท่านอีกต่อไป เข้าไป
นองนา
เข้าไปเลย
ที่นั่นข้าได้พบความรักของพระองค์ รับทุกข์ทรมานเต็มด้วยบาดแผล ลำธารแห่ง ความกรุณาชำระข้า ภาระนา บาปผิดก็หลุดสิ้นไป ที่โก
ข้าได้เข้าไป
ละ โกธาข้ายิ
ที่ โก ละโกทา
โดยได้แบกเอาความผิดบาปของข้า ที่นั้นข้า สำนึกว่าโลกนี้หมดหวัง จนได้พบ ทางแห่งโกละโกธา
ข้าได้เข้าใหม่
ข้าได้เข้าไปถึงที่โกละโก
ข้าได้เข้า ไปที่ โกทา
ธา โดยได้แบก
โดยได้
เอาความผิดบาปของข้าณที่นั้น สำนึกว่าโลกนี้หมดหวัง จนได้พบ ทางแห่งโกละโกธา
ข้าได้เข้าไปถึงที่โกละโกทา โดยได้แบกเอาความผิดบาปของข้า ที่นั้นข้า สำนึกว่าโลกนี้หมดหวัง จนได้พบ ทางแห่งโกละโกทา เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จึงได้ยอมสละ พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อโลก เพื่อผู้ที่เชื่อ และวางใจ ในพระบุตร จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ผู้ชอบธรรม ยอมตายแทนคนอธรรม เพื่อให้คนอธรรม ได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้า ข้าได้เข้า ไปถึงที่โกละโกทา
แดงแดง ความผิดบาปของ ที่นั้นข้า สำนึกว่าโลกนี้หมดหวัง จนได้พบ ทางแห่งโกละโกทา
ที่นั่นค่ะ
ที่นั้นข้า ได้เพียงได้ยินเสียงอ้อนวอน ได้เห็นพระ พักตร์เต็มด้วยความเมตตา ที่นั้นเป็น ที่พ้นภัยให้แก่คนบาป ข้ากล้าเข้าไปด้วยน้ำตานองหน้า ที่นั่นข้า ได้พบความรักของพระองค์ รับทุกข์ทรมานเต็มด้วยบาดแผล ลำธารแห่ง ความกรุณาชำระกา ภาระหนัก บาปผิดก็หลุดสิ้นไป
ก่อนที่พระเยซู จะถูกอายัด พระเยซูได้กินอาหารมื้อสุดท้ายกับสาวกที่พระองค์รัก ในวันปัสกา พระเยซูได้นั่งร่วมโต๊ะกับสาวก และพระองค์ก็หยิบขนมปังขึ้นมา และหักออก หลังจากนั้นพระองค์ยื่นขนมปังให้กับเหล่าสาวก และพระองค์ก็บอกกับสาวกว่า นี่แทนกายของเรา ที่จะต้องแตกสลาย ที่จะต้องแตกหัก เพื่อท่านทั้งหลาย และหลังจากนั้นพระองค์ก็หยิบถ้วยน้ำองุ่นขึ้นมา และพระองค์ก็ส่งถ้วยน้ำองุ่นไปให้ทุกคนดื่ม พระองค์บอกว่าจงดื่มน้ำองุ่นในถ้วยนี้เถิด น้ำองุ่นนี้แทนเลือดของเรา ที่จะต้องหลั่งรินเพื่อชำระความบาปของคนเป็นจำนวนมาก และพระองค์บอกว่าจงทำสิ่งเหล่านี้เพื่อระลึกถึงเรา การทำมหาสนิทไม่ใช่ทำเพื่อที่จะเป็นพิธีกรรม แต่มหาสนิทคือทำเพื่อให้เราไม่ลืมในสิ่งที่พระองค์ทำ ไม่ได้ทำเพราะเป็นพิธีกรรม ไม่ได้ทำเป็นมิสซาไม่ใช่ แต่เราทำเพื่อให้เราไม่ลืมในสิ่งที่พระเยซูได้ทำบนโกละโกทา พระองค์บอกว่าจงทำแบบนี้จงหักขนมปังและดื่มน้ำองุ่น และคิดถึงเราไม่ลืมเรา ฮาเลลูยา ให้ท่านยกน้ำองุ่นกับขนมปังขึ้นมานะครับ หลับตานะครับ ผมจะอธิษฐาน อย่าเพิ่งกินนะครับ พระเยซูที่รัก ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้ พระองค์ได้เรียกประชากรที่พระองค์ทรงไถ่พวกเขาเข้ามา ขอเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ท่วมท้นห้องนี้ แล้วขอพระองค์แจ้ง ในหัวใจของพวกเขา ว่าพวกเขานั้นเป็นที่รักของพระองค์มากแค่ไหน พระเยซูคริสต์ ไม้กางเขนพระองค์มีฤทธิ์เดช ใครก็ตามที่เขายังแบกเองอยู่ ขอพระองค์ เมตตาแบกแทนเขาในวันนี้ หากเขาแบกความทุกข์ทรมาน แบกโรคร้าย แบกความผิดหวัง แบกหนี้สินแบกความยากจน วันนี้ขอพระองค์เมตตา ที่พระองค์จะ แลกแอกกับเขา ให้เขารับแอกของพระองค์แบก แล้วขอพระองค์รับแอกของเขามาไว้บนพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ ลูกเชิญพระองค์ แตะทุกคนในห้องนี้ สัมผัสทุกหัวใจในห้องนี้ณบัดนี้ แล้วขอพระองค์เปิดเผยความดี ความถ่อมใจ การยอมเชื่อฟังของพระเยซูกับพวกเขาทุกคน Come Holy Spirit. Come Holy Spirit. Come Holy Spirit. Fill them now. Fill them now. ขอบคุณพระเยซู เรารักพระเยซู ขนมปังที่อยู่ในมือของท่าน แทนร่างกายของพระเยซูที่ถูกเฆี่ยนตี39ครั้ง และเนื้อพระองค์หลุดออกมา โดยการที่ท่านกินขนมปัง แทนพระกายของพระเยซูคริสต์ เชิญรับขนมปังเลยครับ ค่อยๆกินเลยครับกินด้วยความพิจารณา กินด้วยความเชื่อกินด้วยการพิจารณา
เชิญมาร่วมโต๊ะแห่งพระเมตตา จัดเตรียมขนมปัง น้ำองุ่น
หลังจากนั้นนะครับ น้ำองุ่นที่อยู่ในมือของท่าน
เชิญบรรดาผู้
แทนพระโลหิตของพระเจ้า
หิวกระ
เนื้อตัวพระองค์แตก
หาย
เลือดพระองค์อาบพระกายของพระองค์
มากินให้ใจ อิ่มสบาย
เลือดที่หลั่งไหลออกมา จากร่างกายของพระเจ้า
เชิญมาร่วมโต๊ะ
เป็นการทำพันธสัญญาในการยกโทษบาปทั้งสิ้นของท่าน
แห่งพระเมตตา
เมื่อเลือดพระองค์ที่ชำระบาปและมีอำนาจเหนือทุกความบาปและความตาย
จัดเตรียมขนมปัง น้ำองุ่น
เข้าไปในร่างกายของท่านแล้ว ท่านเข้าส่วนกับพระองค์ทุกสิ่งในท่านจะบริสุทธิ์
เชิญบรรดาผู้ หิวกระ
หากพระองค์เปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นได้ในยอห์น
หาย
พระองค์จะสามารถเปลี่ยนน้ำองุ่นในมือท่านเป็นพระโลหิตอันบริสุทธิ์และประเสริฐของพระเยซู
เชิญมาให้ใจ อิ่มสบาย
ให้ท่านรับน้ำองุ่น
มาตามคำชวน
แทนโลหิตของพระเยซูณบัดนี้เลยครับ
ของพระองค์ เจ้า เชิญรับจากมือ รอยตะปู หักขนมปัง แทนกาย พระองค์ ดื่มจากพระโลหิต พระองค์
เชิญมาร่วมโต๊ะแห่งพระเมตตา จัดเตรียมขนมปังน้ำองุ่น เชิญบรรดาผู้หิวกระหาย เชิญมากินให้ใจ อิ่มสบาย มาตามคำชวนขององค์พระเจ้า เชิญรับจากมือรอยตะปู รับขนมปังแทนกายพระองค์ ดื่มจากพระโลหิตพระบุตร มาตามคำเชิญขององค์พระเจ้า เชิญรับจากมือรอยตะปู รับขนมปังแทนกายพระองค์ ดื่มจากพระโลหิต พระบุตรเชิญมาร่วมโต๊ะ
โต๊ะแห่งพระเมตตา
จัดเตรียมขนมปังน้ำองุ่น เชิญบรรดาผู้หิวกระ ใครหิวกระหายความรักให้เข้ามาหาพระเยซู ใครหิวกระหายความหวังให้เข้ามาหาพระเยซู ใครหิวกระหายการยกโทษให้เข้ามาหาพระเยซู เชิญมาร่วมโต๊ะแห่งพระเมตตา จัดเตรียมขนมปังน้ำองุ่น เชิญบรรดาผู้หิวกระหาย เชิญมาดื่มให้ใจ อิ่มสบาย มาตามคำเชิญ มาตามคำเชิญขององค์พระเจ้า เชิญรับจากมือรอยตะปู ขนมปังแทนกายพระองค์ ดื่มจากพระโลหิตพระผู้ มาตามคำเชิญขององค์พระเจ้า เชิญรับจากมือรอยตะปู รับขนมปังแทนกายพระองค์ ดื่มจากพระโลหิต พระผู้ พระเยซูลูกขอบคุณพระองค์ สำหรับการยอมเชื่อฟัง วันนี้ขอพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระอาจารย์ ผู้ทรงเป็นผู้ที่ถ่อมใจและเชื่อฟังที่ดียอดเยี่ยมที่สุด ขอพระองค์ส่งผ่านการยอมจำนนและการเชื่อฟังให้แก่พวกเราทุกคนคริสตจักรของเราจะไม่ใช่ได้ชื่อว่าเป็นคริสตจักร ที่มีการเจิมมากที่สุด จะไม่ได้เป็นชื่อว่าเป็นโบสถ์ที่นมัสการเพลงเพราะที่สุด หรือประกาศเก่งที่สุด แต่ขอให้คริสตจักร แสงสว่างแห่งรัก ได้ชื่อว่าเป็นคริสตจักร ที่เลื่องลือกันว่า ถ่อมใจและเชื่อฟังพระองค์ที่สุด ยอมตาย เป็นอย่างไรหนอ ขอพระองค์สอนเรา ให้เรากล้าที่จะ ให้เรารักพระองค์มากพอที่เราจะยอมมอบวางแผนการทั้งชีวิตของเราเพื่อพระองค์ พระองค์เสด็จมาจากที่ไกล เพื่อมาตามคนที่อยู่ไกล กลายมาเป็นบุตรที่รักของพระองค์ ขอที่พระองค์จะแจ้งแก่เรา ให้เราออกไป เพื่อตามคนเหล่านั้นที่ยังไม่รู้จักพระองค์กลับมาด้วยเช่นกัน เราจะเชื่อฟังพระองค์ อย่างที่พระองค์เชื่อฟังพระบิดา I love you, Jesus. พระเยซูอยู่ที่นี่